สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะเราสองสาว FUN Angels นะคะ มาอยู่กันที่สนามติลสุรานนท์ค่ะ จังหวัดสงขลานั่นเอง และแน่นอนนะคะบรรยากาศโดยรอบมีความครึกครื้นแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือการแข่ง kingCup 2024 นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราสองคนจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมบรรยากาศรอบๆว่าภายในงานสนุกมันขนาดไหนไปกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้น้องๆมาอยู่กับเราสองท่านแล้วเดี๋ยวเรามาถามกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าน้องๆชื่ออะไรกันบ้างสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟียครับ
น้องเฟีย น้องเฟียอีกท่านหนึ่งล่ะคะ
ทามครับ
น้องทามน้องเฟียกับน้องทามนะคะ วันนี้มาเชียร์ทีมชาติไทยไม่น่าถามนะคะ ไม่น่าถามมาเชียร์ทีมชาติไทยแน่นอนโอ้โหหลังจากที่แปะตัวสติ๊กทูด้านหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะเชียร์ทีมชาติไทยแน่นอน มาจากที่ไหนกันคะทั้งสองท่าน
รัตภูมิครับ
รัตภูมิคือจังหวัด
สงขลา
สงขลาคือจังหวัดสงขลาพี่อยู่กรุงเทพก็เลยไม่รู้รัตภูมิเอ๊ะตรงไหนนะคะอันนี้มาจากสงขลาคือบ้านเลยเนาะอยู่ที่บ้านเลยอ่ะเฮ้ย แนะนำนิดนึงได้ไหมว่าอาหารสงขลามีอะไรที่แบบขึ้นชื่อเลยอร่อยมากๆ กินทุกอย่างเลยผมกินทุกอย่างเลยผมบอกไม่ได้แล้ว อร่อยทุกอย่างโหเดี๋ยวนี้ต้องไปทานกันแล้วนะคะอ่ะอยากจะถามว่าวันนี้เนี่ยที่น้องๆมาเชียร์กันเนี่ยคิดว่าผลของในวันนี้ทางประเทศไทยจะชนะไหม
ชนะครับ
แน่นอน 100%
100% ครับ
อีกท่านหนึ่งอ่ะ
4-0 ครับ
4-0 เลยเหรอโอ้โหแน่นอน 5-0 เป็นยังไงล่ะนี่ต้องส่งแรงใจไปเลยนะคะถ้าทีมชาติไทยกำลังดูอยู่ต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยเป็นแรงเชียร์แรงใจอีกหนึ่งแรงเชียร์เลยที่ให้กับพี่ๆนักเตะประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะแล้วคนที่เป็นนักเตะในดวงใจ มีไหม
ที่ชนะที่ครับ
คุณชนาทิพย์ คุณชนาทิพย์ของน้อง
สุพนัทเหมือนตาครับ
คุณสุพนัทโอ้โหคุณสุพนัทกับคุณชนาทิพย์ไม่ต้องบอกว่ามีคนชอบเยอะมากๆเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวให้น้องๆฝากอะไรไปนิดนึงถ้าสมมติว่าคุณชนาทิพย์กำลังดูอยู่อยากจะบอกอะไรกับเขาคะ สู้ๆนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะ
สู้เต็มที่มันนะ
สู้เต็มที่นะคะน้องๆสองคนนะคะก็จะเป็นกำลังใจให้กับนักเตะประเทศไทยทุกๆท่านด้วยค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะในรอบนี้นะคะ เราก็เข้าสู่รอบการแจกของสมนาคุณจากทางเรา นั่นก็คือเสื้อบอลแท้นะคะ มูลค่ากว่า 4,000 บาทนั่นเอง นี้นะคะ เราก็ได้คุณพี่อาสาสมัครมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามกันดีกว่านะคะ ว่าคุณพี่เขาชื่ออะไรค่ะอ่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ผมผู้อัดมณีบางกอกครับ ครับ
นะคะคุณอัดนะคะ วันนี้ก็คุณอัดมาชมการแข่งขันฟุตบอล kingCup 2024 เป็นครั้งแรกหรือเปล่ากับรายการแข่งขันครั้งนี้
เป็นครั้งที่สองแล้วครับ
เป็นครั้งที่สองแล้วแสดงว่าเป็นแฟนคลับเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ FC ตัวยงอะครับ
อ๋อ FC ตัวยงแบบนี้จะต้องมีแฟนอาจจะต้องมีนักฟุตบอลที่อยู่ในดวงใจแน่นอน ชอบชื่นชอบใครเป็นพิเศษคะ
นี่ก็ตัวล็อกครับปราการหลัง ทีมชาติไทย
โอ้โหนี่คือต้องบอกว่าเป็นแฟนตัวยงเลยนะ คือรู้ว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงสุดยอดจริง ๆ เลยนะคะ เอาละค่ะนี้เนี่ยหลาย ๆ หลาย ๆ วันเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะเห็นบรรยากาศนะคะ ว่าตรงนี้เนี่ยคนมาดูกันเนืองแน่นมากๆ คุณพี่คิดว่าบรรยากาศที่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นที่พี่เคยไปชมยังไง
ที่นี่ ปกติของแฟนบอลภาคใต้อยู่แล้วครับก็คือจะคลั่งฟุตบอลเป็นหลักอยู่แล้วครับ ผมมาจากนราธิวาสก็คือบรรยากาศของนราก็จะเป็นแฟนบอลเป็นพันธุ์แท้อะครับในการเชียร์ฟุตบอล
โอ้ทำให้ได้รู้เลยนะคะ ว่าชาวภาคใต้นี่คือกลมเกลียวแล้วก็ชอบการดูฟุตบอลมากๆ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาร่วมกิจกรรมแจกเสื้อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้โชคดีของเราวันนี้ เราอยู่กับน้องๆทั้งสองท่านกันแล้ว เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าน้องๆชื่ออะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพวาค่ะ
น้องแพรวา น้องผู้ชายล่ะคะ
ชื่อเฟียสครับ
เป็นรอบแรกครั้งแรกในชีวิตเลยหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศในวันนี้
ตื่นเต้นมากเลยคนเยอะมากเลย
คนเยอะใช่ไหมพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันตื่นเต้นเหมือนกัน เดินเข้ามาคือตั้งแต่ปากทางจนถึงตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าที่จอดรถเอ่ยคนเอ่ยคือเนืองแน่นมากๆ แล้วอยากรู้ว่าเป็นคนจังหวัดสงขลาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นคนสงขลาเลยนะ
เป็นคนที่นี่เลยค่ะ
อาหารของสงขลามีอะไรที่ต้องกิน
ไก่ทอดหาดใหญ่อะ
ไก่ทอดหาดใหญ่ เดี๋ยวน้องเฟียสบอกว่าให้ผมตอบบ้าง <laughs> อ่ะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
แกงส้มครับ
ฮะ
แกงส้มครับ
แกงส้มอ่ะกลับมาถึงเรื่องของฟุตบอลกันก่อนดีกว่า อยากจะรู้ว่ามีนักฟุตบอลในดวงใจไหม
โอ้อะ
พี่ลูกโซ่พี่
นิโคลัสอะ
นิโคลัส ของน้องเฟียสล่ะคะ
เจ้าพี่เจครับ
ชอบพี่เจ พี่เจชนาทิพย์นี่ต้องบอกว่าอยู่ในดวงใจของใครหลายๆคนเลยนะ สัมภาษณ์ใครก็พี่เจ พี่เจ พี่เจหมดเลยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวจะให้น้องๆนะคะ ฝากอะไรถึงนักเตะที่ตัวเองชื่นชอบสักนิดหนึ่งนะคะ
ขอให้คว้าแชมป์มาได้นะคะวันนี้
แน่นอนนะคะ
สู้ๆครับ
น่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะรับเสื้อจากทางเราไปเลยนะคะ กับเสื้อฟุตบอลแท้ค่ะ มูลค่า 4,000 บาทวันนี้ทางเรานะคะ FUN Angels มาแจกกันง่าย ๆ เลย ใครที่เจอเราสองคนก็อย่าลืมรีบเดินเข้ามาทักทายกันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่การแจกเสื้อก็ในรอบนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่ๆนะคะ ที่เป็นผู้โชคดีของเราเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ๆกันก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ปาด้าค่ะ
ฟาด้าอีกท่านหนึ่งละคะ
พี่กัลยาค่ะ
พี่กาลยานะคะ พี่กาลยากับพี่ฟาด้ามีนักฟุตบอลคนไหนนะคะ ที่ชื่อ ในดวงใจบ้าง
ทิพย์ค่ะ
พี่เจนะคะอะไรคะ
เจธนาทิพย์เหมือนกันค่ะ
ชอบพี่เจเหมือนกันใครๆก็ชื่นชอบพี่เจนะคะ นอกจากหล่อแล้วยังเก่งด้วยใช่ไหม เอาละค่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆฝากอะไรให้กับพี่เจนิดนึงอยากจะพูดอะไรกับเขาถ้าพี่เจกำลังดูอยู่
สู้ๆนะคะไทยแบบนี้ไปนานๆนะคะ
โอ้ยน่ารักมากๆเลย วันนี้มอบไปให้เลยกับผู้โชคดีทั้งสองท่านค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ การแจกเสื้อของเราก็เข้าสู่ตัวสุดท้ายแล้ว และตอนนี้นะคะ เราก็ได้ผู้โชคดีของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันดีกว่า สวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
มันครับ
พี่มันมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากสงขลา
เป็นคนสงขลาเลย โอ้โห เป็นแฟนบอลเลยใช่ไหมเป็นแฟนบอลทีมชาติไทยเลยใช่ไหมชอบท่านไหนเป็นพิเศษคะ
ชอบธีราทรครับ
ธีรดลคุณธีรดล แล้วในครั้งนี้เนี่ยที่พี่มาหลังจากที่เราได้ดูการแข่งขันฟุตบอลหลาย ๆ ครั้งแล้วรู้สึกว่าชื่นชอบครั้งนี้ชื่นชอบบรรยากาศอะไรมากที่สุด
เพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อ นี่ครั้งแรกเหรอ อุ้ยลืมถามไปเลยว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นพี่มาดูครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ แล้วประทับใจบรรยากาศอะไรในงานคะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นสนุกเฮ้ยพี่เขาตอบแบบจริงใจนะ ยังไม่ได้เข้าไปเลยก็เธออยู่ปากทางอ่ะ <laughs> อ่ะโอเครับไปเลยนะคะ เสื้อสวยๆจากทางเราค่ะ เป็นเสื้อแท้เลยมูลค่า 4,000 บาท รับไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่จบการแข่งขัน King Cup 2024 ไปนะคะ สรุปว่าประเทศไทยเป็นฝ่ายชนะนั่นเองค่ะ 2-1 โอ้โห เมื่อกี้เชียร์กันแบบสุดขอบสนามเลยนะคะ เชียร์สุดใจกันไปเลยดีใจมากๆเลยที่ประเทศไทยชนะแบบนี้ เดี๋ยวเรานะคะ ไปฟังความคิดเห็นของผู้ชมที่เข้าไปชมการแข่งขันในวันนี้กันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย โอเค ละค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะคะ ผู้ชมที่เข้าไปชมการแข่งขัน King Cup 2024 ในวันนี้กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแจ็คครับ
พี่เจ๊ก
ครับผม
ค่ะ แล้วคุณพี่ชื่ออะไรคะ
เมย์ค่ะ
พี่เมย์โอ้โหสองท่านชื่นชอบการดูบอลอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสำหรับงาน King Cup ในรอบนี้นะคะ การแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ได้มาดูการแข่งขัน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห เป็นครั้งแรก
มาจากพัทลุงมาจากพัทลุงค่ะ
มาจาก
พัทลุง
อ๋อมาจากพัทลุงเลยนะคะ ส่งแรงใจมาไกลมากๆเลยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเมื่อกี้นี้
สนุกมากเลยครับพี่เจสุดยอดมากเลยครับ
เป็นไงบ้างเป็นยังไงบ้างคะ
สุดสุดบอกได้คำเดียวเลยค่ะ
โอ้โห ตื้นตันใจแทนคนไทยเนาะที่วันนี้ก็คว้าแชมป์ไปเลยค่ะ2-1 นั่นเอง เย้ โอเค ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับการดูบอลเมื่อกี้นะคะ King Cup 2024 เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ครับ ครับ โอ้มีความสุขตื่นเต้นมากเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญเราจะเห็นความร่วมมือร่วมใจของพี่น้อง ชาวไทยนะครับ โดยเฉพาะที่มาแข่งในภูมิภาค เราก็จะเห็นทุกคนมีความสุข แล้วก็ เห็นนักกีฬาที่เล่นด้วยความ มีน้ำใจนักกีฬาแล้วก็สามารถทีมไทยเราสามารถเอาชนะได้ แสดงว่าทำความสุขมาให้กับพี่น้องคนทั้งชาติเลย และที่สำคัญเห็นพี่น้องชาวสงขลาที่เป็นเจ้าภาพที่ดีในวันนี้ครับ มากันเต็มสนามเกือบ 30,000 คนเลยครับ
ใช่พื้นที่แบบแน่นเลยนะคะ
ในพื้นที่หมดเลย
ถือว่าได้แรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องชาวใต้ แล้วก็หลาย
ครับ
ๆ จังหวัดด้วยที่มาร่วมเชียร์ในวันนี้
หลายๆจังหวัด
เพราะฉะนั้นค่ะความรู้สึกในวันนี้นะคะสำหรับบรรยากาศหลังจากที่เราได้ดูบอลมาหลาย ๆ ที่แน่นอนว่าคุณพี่ดูมาหลายที่ใช่ไหมคะรู้สึกว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ ที่นี่เป็น เหมาะที่จะเป็นนานาชาติได้เลยครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้น น่าจะเป็นเจ้าภาพนานาชาติได้หลาย ๆ กีฬาจัดการดีมากเลยครับ มีกระบวนการมีสตาฟที่ดูแลคอยประจำจุดต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็เราเห็นพี่น้องทหารเลยมาช่วยกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบรรยากาศในค่ำคืนนี้ถือว่าทำให้ทุกคนมีความสุขได้ทั้งประเทศเลยครับ
โอ้ได้ฟังคุณพี่แล้วรู้สึกปลื้มปิ่มแทนชาวสงขลาเลยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะ ถ้าจะฝากอะไรให้กับนักเตะของเรานะคะ นักเตะในประเทศไทยของเรามีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ๆทุกท่านบ้างคะ
ก็อยากจะฝากว่าให้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้แค่เป็นแค่เพียงจุดจุดหนึ่งของ King Cup แต่อยากจะให้ไปถึงนานาชาติ อยากจะให้มี สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งชาติในแมตช์ต่อๆไปยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะ ของพี่ๆที่เข้าไปดูบอล King Cup 2024 ภายในวันนี้กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
โกทองวชิราครับ
ค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกบค่ะ
พี่กบนะคะ อันนี้ชื่ออะไรครับตัวเล็ก
ตันตันครับ
ตันตัน โอ้โห เป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยวันนี้มาเชียร์กันแบบทั้งครอบครัวเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้อยากจะบอกว่าอยากจะถามว่านักฟุตบอลคนไหนที่ชื่นชอบที่สุด เอาเมื่อกี้หันหลังไปแล้วนะ
ครับผม
นี่ไง โอ้โห สุดยอด
ผม
ค่ะ เดี๋ยวอยากจะให้พูดความรู้สึกนิดนึงว่าเมื่อกี้ดูฟุตบอลไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างตื้นตันใจไหม2-1เนี่ย
ครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็ดูเวลาอยู่ตลอดเวลาครับว่ามันใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้วเอ้ยรีบหน่อยรีบหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ลุ้นส่งใจเชียร์ครับ
ใช่ ลุ้นเหมือนกันใช่ไหมคะคุณพี่ยิ่งน้อยยิ้มใหญ่
ใช่ค่ะกรี๊ดจนเสียงแห้งหมดเลยค่ะ
อยากจะพูดกันแบบไม่ไหวแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตัวเล็ก
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกใช่ไหมคะ
เสียงแหบหมดแล้ว
แล้ววันนี้ค่ะสำหรับสงขลาเนาะที่เป็นเจ้าภาพจัดงานอยากจะให้พูดอะไรนิดนึงขอบคุณบรรยากาศว่าบรรยากาศเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างชื่นชอบบ้างไหมคะในวันนี้ชอบตรงไหนบ้าง
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้จัดงานนะครับ ที่ให้โอกาสสงขลานะครับเราได้เป็นที่จัดงานนะครับ
อืม
ผมนี่42 ปีแล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมเดินเข้าสนามฟุตบอลนะครับ
โอ้
ใช่แล้วก็เดินเข้ามาด้วยความที่อยากจะมาดูบอลคู่นี้จริงๆครับ42 ปีครับ
ค่ะ
ครับผมมันเป็นอะไรที่ยาวนานมากนะครับสำหรับชีวิตคน
ใช่
นะอยากให้มีต่อไปนะครับ
ค่ะโอ้โหได้ยินแบบนี้สงขลาก็ชื่นใจอันนี้พี่เป็นชาวสงขลาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ก็คืออยู่มา42 ปีเพิ่งจะได้มาจัดตอนนี้แล้วก็อยากให้มีขึ้นอีก
ใช่ครับผม
โอ
เห็น้ผู้คนหลั่งไหลมาผมก็รู้สึกตื้นตันใจดีใจครับ
ใช่
ดีใจ
มาจัดบ้านเราแล้วใช
ใช่ครั่บใช่
สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้พี่ๆนะคะฝากอะไรไปถึงนักเตะของเราซะหน่อยนะให้กำลังใจกับนักเตะของเราสักนิดนึงค่ะก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้ค่ะ
ผมก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เราก็รักประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ครับและอยากให้คนไทยรักคนไทยด้วยกันนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจเชียร์คนไทยทุกไฟต์นะครับไม่ว่าจะไปแข่งที่ไหนคนไทยต้องเชียร์คนไทยนะครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
โหสุดยอดเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ